สวัสดีค่ะ pa.d channel วันนี้จะพาทำเมนู ไข่ม้วนค่ะ ทำด้วยกันค่ะ มาแล้ว วันนี้ใช้ไข่5ใบค่ะ ไข่ไก่ แบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่ง3ใบ ส่วนหนึ่ง2ใบ ใบที่มี ส่วนที่มี3ใบ ใส่ซีอิ๊วขาวกับ รสดีค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ ตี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 ให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องที่หั่นไว้ค่ะ แครอทหมูยอหอมพริก เทใส่ในไข่3ใบค่ะ ตีให้เข้ากันแล้วก็ เทลงทอดค่ะ ทอดแล้วก็ม้วนม้วนม้วนเลยค่ะ ม้วน เสร็จแล้วเราก็เทไข่ ส่วนที่2ค่ะ ไข่ไก่ที่ตีไว้ เทลงไปค่ะ พอไข่เริ่มสุก ก็เอาไข่ส่วนที่ทอดก่อนค่ะ พลิกกลับไปแล้วก็ หมุนหมุนหมุนค่ะ ให้ไข่ส่วนที่ เราทอด ทีหลัง
ค่ะเราก็จะได้ไข่ม้วน
พันรอบ ไข่ส่วนที่เราทอดก่อนค่ะทรงเกือบกลมค่ะ แล้วก็เพื่อให้ไข่ด้านในได้สุกทั่วถึงค่ะ ก็ หรี่ไฟเบาๆแล้วก็ อุ่น ตั้งไฟต่อค่ะ ค่ะ สุกแล้วตักมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ หั่นเป็นชิ้น ขนาดตามต้องการค่ะ หั่นเลยค่ะ เป็นชิ้น สวยงามค่ะ ไข่ม้วนของเราค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ